สวัสดีครับ ทุกท่านครับ มาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับรอบที่แล้วคงยังจำกันได้อยู่นะครับ รอบที่แล้วเราได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ Body Fresh Shower เป็นสบู่เหลวสูตรเข้มข้นนะครับ ตอนนี้ถือว่าได้รับ การตอบรับเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับสำหรับรอบนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ นะครับอีกหนึ่งตัวมีชื่อว่า ดิชคลีน เอ็กตร้า เป็นน้ำยาล้างจานครับ ผลิตภัณฑ์ล้างจานนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทุกๆครัวเรือนจำเป็นต้องใช้นะครับเอาละครับทีนี้ผมจะขออนุญาตแนะนำว่ามันดีกว่าท้องตลาดที่ทุกท่านใช้อยู่อย่างไรนะครับ มาดูนะฮะ ปกติทุกท่านก็ใช้อยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นสินค้าของท้องตลาดทั่วไปนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับเป็นสินค้าทั่วๆไปนะครับ เอาละครับทีนี้ ท่านครับ ปัญหาที่เราพบเจอของท้องตลาดนะปัญหาที่เราพบเจอของท้องตลาดก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะกำจัดคราบ ไขมันได้ไม่หมดนะครับ มีกลิ่นจานเมื่อล้างแล้วมีกลิ่นนะครับยังมีรอยลื่น นะอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นกำจัดคราบไขมันได้ไม่สะอาดหมดจดนะครับอันนี้เราเจอปัญหาอยู่บ่อยๆมักจะเปลี่ยนยี่ห้ออยู่เรื่อยๆส่งผลให้เราต้องจ่ายตังค์ไปเรื่อยๆนะครับแต่ดีกว่าไหมครับถ้ามีผลิตภัณฑ์สัก ยี่ห้อหนึ่งนะครับสามารถแก้ปัญหาตรงนั้นได้วันนี้ครับขออนุญาตนำเสนอ ดิชคลีน เอ็กตร้า บอกท่านได้เลยว่า ดิชคลีน เอ็กตร้า ของเราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ท่านได้แน่นอนนะครับมาดูครับว่าแก้ปัญหาท่านได้จริงหรือเปล่า นะครับโดยการทดสอบเปรียบเทียบให้ท่านเห็นเช่นเคยครับนะ เอาละครับทีนี้ขออนุญาต ใช้คราบนะครับตัวนี้เป็นคราบครับ ขออนุญาตใช้คราบง่ายๆนี่เป็นน้ำมันนะครับ เป็นคราบน้ำมันนะครับแทนคราบไขมันที่ เรากินข้าวทุกๆวันนะครับนะ ขออนุญาต เทคราบนิดนึงก่อนนะครับ นี่ครับ เทลงไปนะครับอีกจานหนึ่ง ครับ เทลงไป นะครับ ปิดฝาสักนิดนึงทำการ ละลายไขมันนิดนึงนะ ให้ทั่วบริเวณให้ทั่วบริเวณก้นจานนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกัน นะ ตรงนี้ก็เหมือนกัน เอาละครับ ทีนี้ครับ เราใช้ของท้องตลาดครับ ของท้องตลาดก่อน ตอนนี้ เราจำเป็นนะครับต้องเอาฉลากของเขาออกเพราะเราไม่โจมตีกันนะครับทุกยี่ห้อเขาก็มีคุณภาพในระดับหนึ่งเพียงแค่เขาโฆษณาผ่านทีวีเขามีค่าโฆษณาค่าส่งค่าปลีก ซึ่งเป็นภาระที่บริษัทผลิตที่เขาต้องรับอยู่แล้วแต่เขามาผลักภาระส่วนนั้นมาให้เราซึ่งเป็นผู้บริโภคเรารับ 100% เต็มครับ ทีนี้เราดูครับว่าคุณภาพที่เราได้จริงๆมันแค่ไหนนะครับ ลองดูครับ อันนี้คือ ใส่เข้าไปสัก1ช้อนแล้วกันนะครับ1ช้อน ส่วนของดิชคลีนเอ็กตร้าขวดนี้อันนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับเราจำเป็นต้องผสมน้ำก่อนนะฮะเป็นสูตรเข้มข้นผสมน้ำอันนี้เป็น ขวดที่ผมเจือจางน้ำไว้แล้วนะครับเดี๋ยวอัตราส่วนเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังทีหลังนะครับขออนุญาตทดสอบให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ เป็นดิชคลีนเอ็กตร้าครับท่านครับท่านหาขวดง่ายๆครับไม่ต้องไปซื้อครับเพื่อความประหยัดของท่านเองขวดที่ซื้อน้ำดื่มมากินนะครับอันนี้ขวดนี้ปริมาณ600 มิลลิลิตร นะครับก็ผสมได้เลยนะครับเดี๋ยวจะบอกอัตราส่วนให้อีกทีหนึ่ง เอาละครับ ตัวนี้ ท่านดูนะครับ ใส่ในปริมาณที่เท่ากัน นะครับ ทำการ ละลายครับอันนี้ของท้องตลาดครับผมขออนุญาตละลายก่อน ละลายไขมันของท้องตลาด นะครับ ของเราครับ ของเราก็ทำการละลายเหมือนกันครับ นะ สูตรเข้มข้นครับ นะ สามารถ ละลายไขมันแตกตัวทำให้ไขมันแตกตัวได้ดีนะครับกำจัดคราบได้ออกหมดจดอย่างง่ายดายนะครับทีนี้ ขออนุญาต เก็บ ช้อนก่อนนะครับ นี่ครับ ใครอะไรนะครับ ให้ท่านดูก่อนความแตกต่างนะครับ ของเขาจะหนืดๆแต่ของเราเนี่ย จะเหลวใสนะครับ นะทำการกำจัดคราบให้ท่านดูนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับขออนุญาตจับในท่าที่ สะดวกนิดนึง นะครับ ผมจะจุ่มลงในกระมังสองกระมังพร้อมกันนะครับ1 2 3แล้วก็ยกครับ นะครับ ท่านดูนะครับอันนี้ผมจุ่มเพียงครั้งเดียวนะครับครั้งเดียว เห็นไหมครับ นะ เราอีกครั้งนึงครับ เห็นไหมครับ สองครั้ง หมดแล้วครับแต่ของเขายังเหลือคราบขาวๆเห็นชัดเจนไหมครับ ท่านดูฝั่งซ้ายมือครับอันนี้เป็นของท้องตลาดส่วนฝั่งขวามือครับ นะฝั่งขวามือนั้นเป็นดิชคลีน